นี่มันก็ขึ้น
มะม่วงมาจากอันนี้
มาสอยหลุดไปดู ตัดแปะแล้วก็มาม้วน
Wow.
โต <laughs> โตขนาดไหน
รายการชีวิตวิถีคน สวัสดีครับ วันนี้รายการชีวิตวิถีคนเดินทางมาที่ชุมชนบ้านเสม็ดงามหมู่10ตำบลหนองบัวอำเภอเมือง จังหวัดจันทบุรี เพื่อจะมาตามหาวิถีของคนทำมะม่วงในชุมชนนั่นเองครับ
ทุกป่า เลยช้อน
วันนี้ลุงวุฒิไกด์ชุมชน จะพาเราไปรู้จักกับชาวบ้าน ซึ่งมีวิถีชีวิตเกี่ยวกับการปลูกมะม่วงอกร่องนั่นเองครับ
วิถีชีวิตเปลี่ยนไปจากการทำนาก็มาเป็น เกษตร อย่างเช่น การปลูกมะม่วงอกล่องหวาน การปลูกมะพร้าวน้ำหอม การเลี้ยงกุ้งก็เหลือไม่กี่รายแล้ว
ทางรายการจึงลงพื้นที่ไปที่บ้านประกอบ ซึ่งเป็นผู้ให้ความรู้เกี่ยวกับมะม่วงนั่นเองครับ
ขออนุญาตถ่ายค่ะ
และแล้วป้ากอบก็พาทีมงานชมสวนมะม่วง เพื่อดูวิถีชีวิตของคนบ้านเสม็ดงาม มาดูทางด้านลุงสดสามีประกอบกำลังสอยมะม่วงอยู่นั่นเองครับ
ดูที่สี หนึ่งไหม
นิ่มหัวเหลืองเหลืองแล้ว
หนึ่งหนึ่ง
มันจะเหลืองเหลือง
สิ่งที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่นี้ คือลุงสดกำลังขูดตะไคร่และตัดกิ่ง เพื่อให้ปริมาณผลกับลำต้น เกิดความสมดุลกันนั่นเองครับ
ไอ้โซล่าเราผสมกันแล้ว ให้ไม่กินกรรมฐานมันออกกระหลอกมันจะตัวมึง
อ๋อไล่กระรอก
มันไม่ไหว แต่หมดแก่จะ ยามันจะใส
อ๋อ
ถ้ายาขาวๆเนี่ยมันจะ
ถ้ายางขาวๆคือไม่ใช่ แต่ถ้าใส่นี่คือใช่ วิธีการที่ลุงทำเมื่อกี้คือการเด็ดขั้วออกนะครับ เพื่อให้น้ำมันออกแล้วมาเช็คที่ว่า ยางตรงนั้นมันใสหรือมันขุ่นถ้าขุ่นก็คือยังไม่สุกแต่ถ้าใสแล้วก็คือสุกแก่เต็มที่แล้วนั่นเองครับ
Wow.
ทางฝั่งป้ากรอบก็ใช่ว่าจะแพ้ลุงสดครับ
ประสบการณ์ชุมชนทำมานานยังป้า
ทำมาตั้งแต่พอทำได้ก็ทำแล้วล่ะ
เหรอครับ
อายุทำได้ก็ พอมันแก่เนี่ยมันจะมีหนวดข้างอันเนี้ย หนวดข้างอันเนี้ย ถ้าหนวดข้างแห้งเนี่ย คือแก่ ถ้ายังเขียวอยู่ยังไม่แก่
ต้องดูหนวดข้างด้วย
ใช่
หนวดข้าง
เนี่ยอันเนี้ย เนี่ยอันเนี้ย
คือแก่เหรอ
คือถ้ามันแห้งมันจะแก่ แต่ถ้ายังไม่แห้งคือยังไม่แก่ สังเกตดูสีเราจะรู้ว่ามันแก่หรือยัง ถ้ามะม่วงแก่นวลนวลที่ผิวเนี่ยมันจะขึ้น มาเป็นสีนวลแล้วก็ อกก็จะแดงอย่างเงี้ย
ก็ ไปขอให้มันสุก
เห็นไหมพอเราวางไว้เนี่ยมันจะจมดิ่งไปเลย ถ้ามะม่วงอ่อนมันจะลอยขึ้นมา สู่น้ำ
นอนไปทำ ผมก็
ประกอบเล่าว่ามะม่วงที่สอยได้นั้นต้องไม่ใช่มะม่วงสุก และสาเหตุที่นำไปลอยน้ำก็เพื่อดูว่ามะม่วงอ่อนหรือแก่เกินไปนั่นเองครับ
ต้นนี้ประมาณกี่ปีแล้วคะ
มันก็40-50 ปีแล้วนะ
ป้าบอกเท่าอายุป้า
เกือบเท่าอายุป้าแหละ เพราะป้าโตมาเนี่ยยายเขาปลูกไว้แล้วไง
มะม่วงอกร่องนั้นเป็นสิ่งที่มีมากในชุมชน ชาวบ้านจึงนำไปประกอบอาชีพของคนในชุมชนบ้านเสม็ดงามนั่นเองครับ
คือว่าเรา ถ้าเรามีตัวขายเองเราไปนั่งขายตลาดอ่ะ มันก็ได้เยอะ ทีนี้ว่าเราจะต้องเก็บต้องบ่มต้องทำทุกทั้งวันอ่ะ เราไม่มีเวลาที่จะไปนั่งขาย เหมือนเขาเยอะคนที่เขารับไปขายเนี่ยเขาคืออย่างน้อยๆก็ต้องได้กิโลละ30 บาท
ประกอบเล่าว่าถ้านำไปขายที่ตลาดจะต้องทำหลายขั้นตอน ด้วยอายุที่เพิ่มขึ้น จึงต้องขายผ่านพ่อค้าคนกลางในชุมชน เพื่อนำไปขายต่อในตลาดนั่นเองครับ และนี่คือภาพบรรยากาศตอนทีมงานกำลังช่วยประกอบเก็บมะม่วง ต้องบอกว่าสนุกมากเลยทีเดียวครับ รสชาติเป็นไงครับ
หวานอร่อยมากค่ะ กินไหม
เอา
นอกจากนี้มะม่วงสุกที่หล่นจากต้น ชาวบ้านจะนำไปทำเป็นมะม่วงกวน เพื่อขายเป็นอาชีพเสริมนั่นเองครับ
เนี่ยไม่เดี๋ยวมันหล่นช้ำ
นี่นานนานทำทีไหมคะหรือว่ารอแล้วแต่มะม่วง
อันนั้นดอกไม้มันนะ แล้วแต่มะม่วงที่ว่ามะม่วงเราพอที่จะกวนได้หรือยัง พอมะม่วงเราพอกวนได้ พอแล้วเราก็กวน แล้วมันไม่ได้มีกวนทุกวันไงถ้ามะม่วงไม่หล่นเยอะก็ไม่ได้กวน
และนี่คือมะม่วงกวนที่กำลังตากอยู่นั่นเองครับ และนี่คือบรรยากาศตอนประกอบแกะมะม่วงกวน ต้องใจเย็นและใช้ความพยายาม ไม่เช่นนั้นแกะมะม่วงออกมาอาจจะขาดได้นะครับ
ตากแล้วมันจะแกะง่ายแล้วแกะแล้วก็มาม้วน
โอ้โห
ชิม
อันนี้เป็นมะม่วงสุกใช่ไหม
มะม่วงสุกที่มันหล่นอ่ะมันหล่นแล้วไปขายไม่ได้ไงเนื้อในมันจะเป็นวุ้นอ่ะ เราก็ต้องแปะ ก็ต้องกวนแบบนี้เนี่ย
เอามากวนแล้วก็เอามาแปะใช่ไหม
มาแปะเอามาหยอดเอาตักทัพพีตักหยอด ลงไป เนี่ย ถ้าหากว่าคนลอกไม่เป็นเราก็จับเริ่มมันก็ขาดใช่ไหมเราก็ต้อง เวียนให้มันได้รอบของมัน
นอกจากนี้แล้วยังมีการแพ็คขายมะม่วงกวนเป็นผลิตภัณฑ์สินค้าสำหรับชุมชน เพื่อเพิ่มรายได้ให้กับชุมชนอีกด้วยครับ
ไม่เปรี้ยว
หลังจากเสร็จภารกิจแล้ว ชาวบ้านและทีมงานต่างก็มาลิ้มรสชาติของมะม่วงอกร่องเสม็ดงาม บอกเลยว่าเห็นแล้วน้ำลายไหลครับ ชุมชนบ้านเสม็ดงาม เป็นชุมชนที่มีต้นทุนที่สำคัญ ชาวบ้านยืนอยู่บนฐานของการใช้ทรัพยากรในพื้นที่ เพื่อนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ สร้างอาชีพ สร้างรายได้ให้กับชุมชน อย่างมะม่วงอกร่องบ้านเสม็ดงาม และต้องขอขอบคุณประกอบกับลุงสด ที่ให้ความรู้และได้ให้ลองปฏิบัติทำให้เห็นถึงวิถีชีวิตของชาวบ้านเสม็ดงามสำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อน สวัสดีครับ